อีกหนึ่งมาตรการนะครับที่รัฐบาลนำร่องและประสบความสำเร็จช่วยสร้างเม็ดเงินทางเศรษฐกิจและกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยการยกเว้นการยื่นรายการตามแบบตมหกสร้างโอกาสให้กับประชาชนในพื้นที่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ด่านตรวจคนเข้าเมืองสุไหงโกลกคือหนึ่งในสิบสองจุดช่องทางของด่านตรวจคนเข้าเมืองทางบกที่ได้รับการยกเว้นจากการยื่นรายการตามแบบตมหกจากสถิติการเข้าออกราชอาณาจักรสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดนราธิวาสเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบสองหลังจากที่รัฐบาลเคยเห็นชอบในหลักการขอยกเว้นการยื่นรายการตามแบบรายการของคนต่างด้าวซึ่งเดินทางเข้ามาหรือออกไปนอกราชอาณาจักรแบบตมหกทั้งทางบกและทางน้ำเป็นการชั่วคราวในห้วงวันที่ สิบห้า เมษายนถึง สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
สำหรับในการปฏิบัติหน้าที่ของเราเองเราก็สนองนโยบายของทางรัฐบาลอยู่แล้วนะครับว่า เราเนี่ย ต้องบริการให้คนเดินทางก็ออก หรือนักท่องเที่ยวเนี่ยได้ความรวดเร็วนะครับแล้วก็ ประกอบกับณ ตอนนี้เนี่ยทางท่านรัฐบาลมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับและที่สำคัญที่สุดท่านก็ได้ เป็นการนำร่องใช้ตมโกลกเนี่ย ในสามจังหวัดนี้ก็คือใช้โกลกเนี่ยเป็นการยกเว้นการเขียนการ์ดตมหกนะครับซึ่งจากการสถิติที่เรารวบรวม หกเดือนที่ผ่านมานะครับระหว่างปีหกหกกับปีหกเจ็ดเนี่ยก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ ก็กระเตื้องขึ้นด้วยนะครับซึ่งก็เป็นนโยบายที่ดีของทางรัฐบาลนะครับ
การยกเว้นการยื่นรายการตามแบบตมหกสร้างโอกาสให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางข้ามพรมแดนเป็นประจำซึ่งจะได้รับประโยชน์จากการลดขั้นตอนและข้อกำหนดในการเดินทางอีกทั้งยังช่วยร่นเวลาที่ใช้ในการผ่านด่านได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น
อันนี้ต้องยอมรับความจริงว่าตั้งแต่ยกเลิกการ์ดตมหกเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเขาจะต้องมาเขียนการ์ดตมหกแต่ตอนนี้ไม่ต้องเขียนก็ก็เดินเดินอย่างที่ซึ่งในการตรวจของเราก็ตามนโยบายห้ามแถวยาวนะครับเราก็ ทำตามนโยบายท่านมาให้อำนวยความสะดวกนักท่องเที่ยวเพื่อให้นำเม็ดเงินเข้ามาเที่ยวในบ้านเราฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเหมือนเดิมนะครับก็ต้องพูดคำว่าควบคู่ระหว่างความมั่นคงและงานให้บริการแล้วการการให้บริการของเราเนี่ยใช้เวลาก็ไม่แตกต่างกันที่สนามบินทั่วประเทศครับก็ประมาณยี่สิบวิก็ถึงก็ก็ก็ผ่านไปแล้ว
ภายในด่านศุลกากรสุไหงโกลกมีศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service ให้บริการประชาชน ป้องกันและปราบปรามการลักลอบหนีศุลกากร การหลีกหนีอากร การฝ่าฝืนข้อห้ามข้อจำกัดและความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ ให้คำแนะนำแก่ผู้ที่มาติดต่อสอบถามหรือนักท่องเที่ยว เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและการค้าการสร้างความเชื่อมั่นระหว่างประเทศ
ศุลกากรสุไหงโกลก มีความพร้อมบริการประชาชนที่เข้าออกนะครับ เรา มีหน่วยงานที่ร่วม ซี ไอ คิว หลายหน่วยงานในพื้นที่เดียวกันนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของเลน เนี่ยเท่าที่เห็นก็จะรู้ว่าเรามีเลนเข้าออกฝั่งละห้าขาออกห้า ขาเข้าห้า เราก็จะมีเลนมอเตอร์ไซค์เราก็จะแยกเลนรถสินค้า รถส่วนบุคคล เราก็จะมีการ ตรวจสอบการนำรถต่างๆที่นำเข้ามาเพื่อป้องกัน ความเสี่ยงต่างๆ
การยกเลิกตม.หก ที่ด่านศุลกากรสุไหงโกลกไม่เพียงแต่ลดขั้นตอนที่ยุ่งยากเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำให้พวกเขาได้พัฒนาเศรษฐกิจของพื้นที่ในทางบวก ไม่ต้องเสียเวลาจัดการเอกสารเช่นที่ผ่านมา ส่งเสริมการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวในพื้นที่ เป็นความสำเร็จของรัฐบาลที่ต้องการผลักดันการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว ในการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เติบโต ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส